การรถไฟเริ่มขายข้าวกล่องปลาเก๋า ใช้ปลาเก๋าเนื้อมังกรแผ่นใหญ่ราวกับฝ่ามือ ใส่กับข้าวอีกหกอย่าง ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญไต้หวัน น่ากินมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่เดิมขายที่สถานีไทหนัน สาม แห่งเท่านั้น ขณะนี้เพิ่มจุดขายในไทเปและภาคกลาง จำกัดแห่งละ ห้าสิบ กล่อง เริ่มขาย เก้านาฬิกา ประชาชนมาเข้าแถวรอจำนวนมาก มีผู้มายืนรอตั้งแต่ แปด นาฬิกา บางคนอยู่ที่นครเทาหยวน ก็ยังมาเข้าแถวด้วย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากในการเดินทาง โดยบอกว่าต้องการช่วยเหลือผู้เพาะเลี้ยงปลาเก๋า โภชนากรหวังจื้อลี่บอกว่าเป็นปลาเก๋าคุณภาพดี
它因为是优质的蛋白质，而且富含D H A 和E P A，是很好的鱼油的来源，对我们心血管
มี ดี เอช เอและอี พีเอไขมันดีมีประโยชน์ต่อหลอดเลือด
是有呃不错的帮助。
มีผู้แสดงความกังขา ปลาเก๋ามังกรมีราคาสูงชั่งละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เหรียญไต้หวัน จึงสงสัยว่าจะมีการแอบอ้างโดยใช้ปลาเก๋าเสือ ซึ่งราคาต่ำชั่งละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันพันเมิ่งอันผู้ว่าการเมืองพิงตงรับประกันว่าใช้ปลาเก๋ามังกรของแท้
是不一样的鱼种。那当然我们卖啊这个一百二呢是在促销价。那希望大家呢养成大家哎
ปลาเก๋าทั้งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันขายราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ
便当可以多元的选择。其实石斑鱼是高贵不贵。
เหรียญไต้หวันเป็นราคาพิเศษข้าวกล่องปลาเก๋าจะขายจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม การรถไฟไต้หวันบอกว่ากระแสตอบรับดี จะขยายเวลาจำหน่ายออกไป ประชาชนจะได้ลิ้มรสข้าวกล่องชั้นเลิศ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน